คุณผู้ชมครับยอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกในปีที่ผ่านมายังคงลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งแทบจะทุกแบรนด์สมาร์ทโฟนนะครับก็มียอดขายที่ลดน้อยลงกว่าเดิมท่ามกลางสภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนก็เลยทำให้ประชากรทั่วโลกนะครับต้องประหยัดค่าใช้จ่ายจากการซื้อสมาร์ทโฟนเพื่อไปใช้นะครับสำหรับการซื้อของที่มีความจำเป็นมากกว่า ซึ่งเรื่องนี้นะครับทาง IDC ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยตลาดเปิดเผยว่ายอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลกในปี 2022 หดตัวลงถึง 11.3% ซึ่งแม้ว่าอันดับบริษัทที่มียอดขายสมาร์ทโฟนสูงที่สุดในโลกจะยังคงไม่มีการเปลี่ยนแปลงอันดับนะครับแต่ว่าสมาร์ทโฟนทุกแบรนด์ที่วางขายในท้องตลาดมียอดขายที่ลดน้อยลงทั้งหมดซึ่งก็มีทั้งแบรนด์ที่มียอดขายลดน้อยลงไม่กี่เปอร์เซ็นต์ไปจนถึงแบรนด์ที่มียอดขายลดน้อยลงถึง 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ เราลองมาดูบริษัทสมาร์ทโฟน 5 อันดับแรกที่มียอดขายสูงที่สุดในโลกประจำปี 2022 กันหน่อยนะครับว่ามีแบรนด์อะไรบ้างและแต่ละแบรนด์ขายสมาร์ทโฟนไปได้กี่เครื่องและยอดขายตกลงมากันเท่าไหร่ อันนี้เป็นยอดขายแบรนด์สมาร์ทโฟน 5 อันดับแรกในปี 2022 นะครับซึ่งอันดับ 1 ยังคงเป็น Samsung อยู่นะครับปีที่แล้วขายสมาร์ทโฟนไป 260.9 ล้านเครื่องก็ลดลงมาจากปี
ค่ะ
2021 นะครับที่ขายไปได้ 272 ล้านเครื่องลดลงมา 4.1% ส่วนอันดับ 2 ครับเป็น Apple ปีที่แล้วขายสมาร์ทโฟนไป 226.4 ล้านเครื่องลดลงจากปี 2021 ที่ขายไป 235.8 ล้านเครื่องลดลงมา 4%
นี่ดูจากกราฟนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นแทบจะทุกแบรนด์เลย ทุกแบรนด์เลยด้วยซ้ำอะลดลงหมดเลยน่าสนใจตรงแบรนด์ที่ลดเยอะๆ
ครับ
อย่างเช่น vivo กับ oppo นะคะ อันนี้เขาลดลงเยอะมากเลยนะ
ใช่ครับอย่าง Xiaomi นะครับอันดับ 3 ปีที่แล้วขายไป 153 ล้านเครื่องเทียบกับปีก่อนหน้าขายไปได้ถึง 191 ล้านเครื่องอันนี้ลดต่ำลงมาลบ 19.8% ส่วน
ค่ะ
Oppo อันดับที่ 4 ปีที่แล้วขายไปได้ 103.3 ล้านเครื่อง
ค่ะ
ลดลงมาจาก 133 ล้านเครื่องในปี 2021 ลดลงมา 22.7%
แต่ว่าอย่างแบรนด์แข็งแรงอย่างเช่น Samsung กับ Apple เนี่ยแม้ว่าจะลดลงคืออันนี้ เราลองดูสภาพแบบปกติอย่างเช่นเศรษฐกิจเราก็จะมองว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีแหละก็คงจะลดลงคือแต่ว่าแบรนด์ที่แข็งแรงอย่าง Apple กับ Samsung เนี่ยก็ยังขายได้แต่แบรนด์ที่แบบใหม่ๆอย่างเช่น Xiaomi Oppo Vivo เนี่ยโหลดลงเยอะ
ครับซึ่งตรงนี้นะครับบริษัทวิจัย Counterpoint นะครับเขาเปิดเผยนะครับว่าสาเหตุที่ Samsung กับ Apple ยอดขายตกลงมาไม่มากเท่าไหร่คือตกลงมาประมาณ 4% นะครับเพราะว่า
ค่ะ
สมาร์ทโฟนที่เป็น จุดขายของเขาเนี่ยคือสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมที่มีราคา 900 ดอลลาร์ขึ้นไปหรือประมาณ 30,000 บาทไทยนะครับตัวสมาร์ทโฟนระดับพรีเมียมเนี่ย ในช่วงปีที่ผ่านมามียอดขายที่เพิ่มขึ้นคือเพิ่มขึ้นมา 20% แต่ว่าสมาร์ทโฟนนะครับที่มียอดขายตกลงก็คือในกลุ่มที่มีราคาระดับกลางๆลงมาถึงราคาประหยัดตรงนี้จะมียอดขายที่ตกลงมาค่อนข้างมาก
ค่ะ อันนี้คือเราลองดูพวกพฤติกรรมทั่วไปเนี่ยนะคะเราก็มองว่าอย่างปี2ปีที่ผ่านมาเราต้องใช้ device หรือว่าเครื่องมือในการทำธุรกิจหรือว่าอะไรออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคนเขาตัดสินใจจะซื้อเนี่ยอาจจะตัดสินใจซื้อที่แบบพรีเมียมไปเลยหรือเปล่า จะได้ใช้ได้นานๆอะไรแบบนี้
ครับซึ่งทาง IDC ก็มีการประเมินนะครับว่ายอดขายสมาร์ทโฟนในปีนี้จะยังคงแย่ต่อไปจนถึงปลายปี ซึ่งผู้ผลิตแต่ละแบรนด์ก็น่าจะมีการปรับกลยุทธ์ด้านการตลาดต่างๆ เช่นจะต้องไม่สต็อกสินค้าให้มีจำนวนมากเกินไป แล้วก็ต้องขยันออกโปรโมชั่นจูงใจกันหน่อย ไม่ว่าจะเป็นการให้ของแถมหรือว่าการตั้งราคาสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่จะออกมาในปีนี้นะครับไม่ให้มีราคาแพงมากเกินไป เพื่อที่จะดึงดูดผู้บริโภคให้หันมาซื้อสมาร์ทโฟนมากขึ้นครับ
ค่ะ